ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์รีวิวสำหรับ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo ความยาวประมาณ แปดร้อย คำภาษาไทยพร้อมใส่ intro ช่อง Auto Paradise ให้ด้วยโดยไม่มีหัวข้อครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และการรีวิวรถจากทั่วโลก ถ้าเพื่อนๆคือคนที่ชอบเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆ คนกำลังให้ความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo รถเพื่อการใช้งานขนส่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทาน ความคุ้มค่าและตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองไทยที่ต้องการรถที่ขี่ง่าย ประหยัดและมีพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวาง Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือช่วงท้ายที่ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งกล่องหรือกระบะบรรทุกได้อย่างแข็งแรง เหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้า คนทำงานส่งของหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังสามารถบรรทุกสิ่งของได้ด้วย รูปทรงโดยรวมยังคงเรียบง่าย แต่มีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและบึกบึน ให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อใช้งานจริง ในด้านเครื่องยนต์ Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือบรรทุกหนักก็ยังคงทำงานได้อย่างเสถียร มีระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดที่ให้ความนุ่มนวลเวลาขับขี่และควบคุมง่าย เรื่องสมรรถนะ Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo เน้นไปที่ความประหยัดและการบรรทุกมากกว่าความเร็วสูง โดยมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทำได้เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากๆสำหรับรถที่มีพละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี การบำรุงรักษาก็ง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานในระยะยาว ในด้านโครงสร้างและช่วงล่าง Honda ใช้เฟรมที่แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ที่สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มาก โดยไม่ทำให้รถเสียการทรงตัว ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความมั่นใจในการหยุดรถและความคุ้มค่าในการดูแลรักษา อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเบาะนั่งที่ถูกออกแบบมาให้มีพื้นที่มากขึ้น ขี่สบายทั้งคนขับและผู้โดยสารตัวบังลมและโครงสร้างด้านข้างออกแบบมาเพื่อป้องกันฝุ่นและน้ำกระเด็น เหมาะกับการใช้งานจริงในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในเมืองไทยที่บางครั้งต้องเจอทั้งฝนและถนนที่ไม่เรียบ Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo ยังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ขี่ตอนกลางคืน มาตรวัดเป็นแบบผสมระหว่างเข็มอนาล็อกและจอดิจิทัล อ่านค่าง่ายดูทันสมัยและใช้งานสะดวกรวมถึงยังมีที่วางเท้าและแฮนด์ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับ ทำให้ไม่เมื่อยเวลาขับขี่ระยะไกล ในแง่ของราคา Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและพื้นที่จำหน่าย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งในเรื่องของความทนทานความประหยัดและความสามารถในการบรรทุกสินค้า รถรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย คนทำงานเดลิเวอรี่ร้านค้ารวมไปถึงครอบครัวที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย การมีพื้นที่บรรทุกมากขึ้นทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างต้องการความรวดเร็วและคล่องตัว หากมองภาพรวม Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo เป็นรถที่ไม่ได้เน้นความหรูหรา แต่กลับโดดเด่นในเรื่องความเรียบง่าย ความแข็งแรงและความคุ้มค่า ซึ่งก็คือจุดแข็งของ Honda มาโดยตลอดใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวของ Honda G หนึ่งร้อยห้าสิบ Cargo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆคิดอย่างไรกับรถคันนี้คุ้มค่าไหมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆที่จะตามมาอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ อยากให้ผมทำสคริปต์รุ่นนี้แบบขยายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หรือ ห้าพัน คำแบบที่คุณเคยให้ทำกับรุ่นอื่นๆด้วยไหมครับ จะได้ละเอียดเหมาะกับวิดีโอรีวิวยาวๆ